พระบูชาหลวงพ่อพระพุทธชินราช เนื้อสามกษัตริย์ ขนาด เก้าจุดเก้า นิ้ว ชนิดสามถอด รุ่นฉลองพิธีสมโภชหิรัญบัฏ พระพุทธวงศมุนี รองเจ้าคณะภาค ห้า เจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบูชาหลวงพ่อพระพุทธชินราช เนื้อสามกษัตริย์ ผ้าทิพย์ฝังพลอย อกเราวิหารพระลงรักปิดทอง พระสวยงดงาม สง่างามมากๆ หายากมากค่ะ เป็นชนิดสามถอด ถอดซุ้ม องค์พระและฐานได้ค่ะ พระสร้างจำนวนจำกัด มีเฉพาะศิษยานุศิษย์และผู้หลักผู้ใหญ่เท่านั้น พระขนาดหน้าตัก เก้าจุดเก้า นิ้ว ความสูง ยี่สิบห้า นิ้ว องค์พระซุ้มและฐานถอดออกได้ เป็นงานชนิดสามถอด ผ้าทิพย์เป็นตราอกเราวิหารพระ แบบนี้หายาก ไม่ค่อยได้สร้างออกมาเลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนของรุ่นนี้ค่ะ พระบูชาหลวงพ่อพระพุทธชินราชองค์นี้เนื้อสามกษัตริย์ สวยสมบูรณ์ สวยงดงามมากๆ ตั้งบูชาที่บ้านที่ทำงานที่ร้านค้า เป็นสิริมงคลอย่างมาก เป็นเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ มีโชคลาภโภคทรัพย์ ค้าขายร่ำรวย ธุรกิจการค้าเจริญงอกงาม เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยดีมาก สนใจทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ